ขึ้นฝั่งพุ้นเนาะ ต่อเชือก
คนขี้คร้านใส่มองเป็นที่แล้วครับ
คนขี้คร้าน ขี้คร้านลงน้ำเป็นแบบนี้แล้วว่าซั่นเด้ <laughs> มื้อวานนั่นได้ปลาจาระเม็ดจักโลก็ประมาณ
2 โล
2 โล
จาระเม็ดใส่สอง
รอลุ้นกันครับ รอลุ้น รอลุ้นกันครับ ดึงมองจากฝั่งมาฝั่งนี้ครับ เซียนนัดหาปลา รอลุ้นกันครับ อดเถอะนะ ฮะ แก้ว มีตึงๆ บ่ มันเด้ กอบ่ กอ บ่มาเลย มา เป็นตะติง อันมันติงบ่ มันซุนๆ บ่
ยึบๆ อยู่นะ สงสัยมันดึงลงไปเกาะข้างลุ่ม
ดึงอยู่เด้เนาะ
เปียกแล้วบาดนะ
มองขอครับ สิได้ลงอันไปปลดเอาเลย แต่คือว่า ดึงอยู่มัน <laughs> เรือก็จมน้ำครับ รอลุ้นกัน รอลุ้น คือ ฮะ รอลุ้นครับ รอลุ้น
ก็ยังไม่หลุดมัน
หลุด มันหันติงอยู่เนาะ ปลานิลนี่ก็สิบ่อันนั้นเนาะ มีแต่ตัวน้อยปลานิลกันนะ
โอ้ย ยังมันหลุดแล้ว
หลุดแล้ว สงสัยหลุดแล้วครับ บ่อยู่ให้ช่วงหนึ่งมันดึง
มันดึงไปเกาะข้างในแล้วผมดึงขึ้นมามัน
หลุด <laughs> เออ ช่วงนั้นล่ะแม่นบ่ หลุดครับ บ่อันนั้นอยู่ เมื่อวาน มื้อเช้านี่บ่ ได้จะปลาจาระเม็ด 2 โล
เกี่ยวกับมือ
7 โมง มื้อเช้า
ฮะ เด้ ได้มื้อเช้านี่ ไปเมื่อกี้นี่มันหลุด